สวัสดีครับ ติดตามช่วงสนามธุรกิจกับผมระวีตวนทรงครับ เริ่มต้นเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ มีการประเดิมเรื่องของ Thailand Motor Festival เป็นการจัดงานเพื่อกระตุ้นยอดขายรถยนต์ในต่างจังหวัดครับ เริ่มที่แรกที่จังหวัดขอนแก่นครับ
เปิดงานสำหรับคอยานยนต์ในต่างจังหวัด Thailand Motor Festival สองพันสิบสาม ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่จัดงานรถยนต์จากกรุงเทพ ขยายวงกว้างไปยัง ห้า ภาคใน เจ็ด จังหวัดทั่วไทย โดยบริษัท Inspire Entertainment จำกัดและยานยนต์ Square Group ร่วมกันจัดงานโดยใช้งบราว สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ โดยค่ายรถชื่อดังต่างตบเท้าร่วมแสดงรถยนต์มากมาย ทั้งรถยนต์รุ่นใหม่ รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการรถยนต์ของลูกค้าในต่างจังหวัด ที่ไม่สะดวกเข้ามาชมงานมหกรรมยานยนต์ในกรุงเทพ โดยประธานจัดงานร่วมมองว่า ความต้องการรถยนต์ในต่างจังหวัดส่วนใหญ่นั้น จะเป็นรถเล็กและรถกระบะ และมีการประเมินว่ากำลังซื้อในต่างจังหวัดนั้นก็มีกำลังซื้อมากพอสมควรค่ะ
ครับก็จริงแล้วเป็นการจัดงานมหกรรมยานยนต์นะครับทั่วประเทศครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่จะจัดเป็นงานที่ คิดว่าจะได้ standard เดียวกันทั้งหมดนะครับคือเราเอางาน format เดิมเนี่ยย้ายไปทั้งหมดเอ่อเจ็ดจังหวัดห้าภาคนะครับเพื่อที่จะเอาโปรโมชั่นต่างๆแล้วเอารถยนต์ของค่ายรถยนต์เนี่ยแล้วค่ายจักรยานยนต์แล้วก็ค่ายอุปกรณ์แต่งรถเนี่ยไปสู่ ท้องถิ่นนะครับสู่แต่ละภาคแต่ละจังหวัดของ ของเอ่อประชาชนนะครับ
เพราะว่าเราหวังว่าอย่างยิ่งว่าการขายน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ dealer แต่ละจังหวัดที่ไปทั้งหมด เจ็ด จังหวัด ห้า ภูมิภาค ซึ่งเราได้คุยกับทางส่วนกลางแล้วว่าน่าจะเป็นการกระตุ้น เศรษฐกิจในเรื่องของ การขายได้
กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จัดงาน Thailand Motor Festival สองพันสิบสาม จะเป็นในศูนย์การค้าของเซ็นทรัลพัฒนา ประเดิมกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด เมษายน แปซิฟิกพาร์คศรีราชาจังหวัดชลบุรีวันที่ สิบถึงสิบเก้า พฤษภาคม เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีวันที่ เก้าถึงสิบแปด สิงหาคม เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าววันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายน เซ็นทรัลพลาซ่าแอร์พอร์ตเชียงใหม่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม และเซ็นทรัลพลาซ่าหาดใหญ่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเข้าชมแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งทางผู้จัดคาดว่าจะมีผู้ร่วมงานรวมทุกภาคอยู่ที่ เจ็ด ล้านคน มียอดจองรถประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คันค่ะ ด้านนายธนุศักดิ์เล็กอุทัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง บอกว่านอกเหนือจากโครงการรถยนต์คันแรกที่กระตุ้นการจับจ่ายในอุตสาหกรรมยานยนต์เมื่อปีที่ผ่านมา นโยบายช่วยเหลือผู้ประกอบการจากนี้ ทางรัฐบาลก็จะมีนโยบายออกมาเรื่อยๆ โดยจะพิจารณาตามสถานการณ์ค่ะ
การส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยนะครับเอ่อมันต้องมีแน่แต่รูปแบบก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เหตุการณ์นะครับ แต่ว่ารัฐบาลก็ต้องยืนเคียงข้างกับผู้ประกอบการอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าผู้ประกอบการประสบความสำเร็จนะครับ ก็หมายความว่ารัฐบาลก็เอ่อมีความสำเร็จไปด้วย ประชาชนก็ได้รับความเอ่อชื่นชมไปด้วยนะครับ
ไปดูอุตสาหกรรมยานยนต์แบบ Honda กันบ้างนะครับ Honda นั้นประกาศเพิ่มโรงงานการผลิตครับ โดยขยายไปที่ปราจีนบุรี มีการเพิ่มงบการผลิตถึงกว่า สองหมื่น ล้านบาทนะครับ นอกจากนี้โรงงานที่อยุธยามีการเพิ่มลายการผลิตเพิ่มเติมขึ้นด้วยครับ
แบบจำลองโรงงานผลิตรถยนต์ซับคอมแพคแห่งใหม่ของบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ที่จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่กว่า หนึ่งพันหกร้อย ไร่ หรือประมาณ สองจุดห้าหก ล้านตารางเมตร โดยมีพื้นที่อาคารสำนักงานและอาคารโรงงาน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไร่ มูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท จะเริ่มก่อสร้างเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งโรงงานแห่งนี้จะให้กำลังการผลิต หนึ่งแสนสองหมื่น คันต่อปี เพื่อรองรับตลาดที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลก โดย Honda จะเพิ่มกำลังการผลิตควบคู่ไปกับการเพิ่มจำนวนรุ่น เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่ขยายตัวในประเทศไทย รวมไปถึงป้อนตลาดในภูมิภาคอาเซียน โอเชียเนีย ตะวันออกกลาง แอฟริกา กลุ่มประเทศในแถบทะเลแคริบเบียน และนานาประเทศทั่วโลก โรงงานแห่งนี้มีกำหนดเปิดเดินสายการผลิตในปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด จะใช้แรงงานคนประมาณ สองพันห้าร้อย อัตรา รวมพนักงานอัตราจ้างตามฤดูกาลค่ะ ขณะที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใช้งบขยายกำลังการผลิต สองพันเก้าร้อยสิบ ล้านบาท แบ่งเป็น สอง ระยะ โดยระยะแรกประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ลงทุนในส่วนของเครื่องมืออุปกรณ์ เพิ่มกำลังการผลิตจาก สองแสนสี่หมื่น คัน เป็น สองแสนแปดหมื่น คันต่อปี เมื่อสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา การลงทุนระยะที่สองในเดือนเมษายนนี้อีก สองพันสามสิบ ล้านบาท เพื่อขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น สามแสน คันต่อปี ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อรวมกำลังการผลิตจากโรงงานทั้งสองแห่งจะส่งผลให้ Honda มีกำลังการผลิตรถยนต์รวมที่ สี่แสนสองหมื่น คันต่อปี ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อรองรับการเติบโตของตลาดรถยนต์ทั้งในไทยและก็ส่งออกค่ะ
ครับงานวันนี้ก็เป็นการ แถลงผลงานนะครับในรอบปีที่ผ่านมา ของ Honda แล้วก็การมองแนวโน้มตลาดหลังจากนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือการ แถลงข่าวเพื่อ เปิดตัวโรงงานใหม่นะครับ แห่งที่สองนะครับที่ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ นะครับซึ่งจะเป็นโรงงานที่จะใช้เงินลงทุนมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับเรา คาดว่าจะเริ่มการ ก่อสร้างได้ภายในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับแล้วก็ วางแผนไว้ว่าจะเริ่มผลิตใน เดือนเมษายนในปี สองพัน สิบห้า นะครับหรือ สองห้าห้าแปด นะครับ
แผนดำเนินธุรกิจระยะกลางในช่วงต่อไปนะคะ เมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ Honda ก็ได้ตั้งเป้าหมายในการส่งต่อความสุขให้กับลูกค้าทั่วโลกมากถึง สามสิบเก้า ล้านคน ซึ่งประกอบไปด้วยลูกค้าผู้ใช้รถจักรยานยนต์ ยี่สิบห้า ล้านคน ลูกค้าผู้ใช้เครื่องยนต์อเนกประสงค์ แปด ล้านคน และลูกค้าผู้ใช้รถยนต์อีก หก ล้านคนค่ะ Honda ได้ปรับแผนการดำเนินงานใน สาม ประเด็นหลักด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันใน หก ภูมิภาค สอง ประยุกต์การออกแบบให้เข้ากับแต่ละพื้นที่ เพื่อใช้วัตถุดิบและโครงสร้างการผลิตที่มีอยู่ในแต่ละท้องถิ่นให้ได้มากที่สุด และ สาม การปรับปรุงประสิทธิภาพและการขยายขีดความสามารถในการผลิต บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยมองภาพรวมของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่าจะสามารถคงยอดจำหน่ายได้ใกล้เคียงหรือว่าต่ำกว่าปีที่แล้วเพียงเล็กน้อย โดยคาดการยอดจำหน่ายรวมไว้ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคัน แต่สำหรับ Honda เองนะคะ ตั้งเป้ายอดจำหน่ายรถยนต์ในประเทศไว้ที่ สองแสน คันค่ะ ส่วนปัญหาค่าแรงและค่าเงินเยนที่อ่อนค่าในตอนนี้นะคะ ทาง Honda ก็มองว่าจะมีการเสริมสร้างศักยภาพของบุคลากร ให้สามารถใช้เครื่องจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมองว่าในเรื่องของค่าแรงไม่ใช่ปัญหาด้านต้นทุน ส่วนค่าเงินเยนที่อ่อนค่าณตอนนี้นะคะ จะมีผลกระทบต่อธุรกิจ แต่เป็นเพียงระยะสั้นเท่านั้นค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามใครที่ชอบรถหรูครับ เขาบอกว่าตอนนี้บริษัทนำเข้า Porsche และ Bentley นะครับ ล่าสุดนั้นมีการเตรียมที่จะเปิดตัวรถใหม่ล่าสุด Porsche เอส สี่ น่าสนใจอย่างไร ช่วงหน้ามาติดตามครับ
I know when it's getting rough, all the times we spend trying to make this love something better than just making up again.
รถสปอร์ตทรงคูเป้ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส เด่นด้วยสมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์ สามจุดแปด ลิตร แบบบ็อกเซอร์ สี่ร้อย แรงม้า เกียร์ธรรมดา เจ็ด จังหวะขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งนี่เป็นเสน่ห์ที่ Porsche รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นเดิมค่ะ นางสาวปณิชดาโปสยานนท์ผู้อำนวยการฝ่ายการขายและการตลาดบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัดบอกว่า Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส สนนราคาที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท มีผู้สนใจจองรถก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และคาดว่าจะส่งมอบรถได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งยอดขายน่าจะเป็นไปตามที่คาดหมายที่ สามสิบ คันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ
ความโดดเด่นก็คือจะเป็นรุ่นที่ขับสี่ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นเดิมที่เราเปิดตัวไปแล้วที่จะเป็นแค่ขับสองอะนะคะคันนี้จะเป็นขับสี่แล้วก็ฐานล้อด้านหลังก็จะขยายกว้างมากขึ้นก็คือทางบั้นท้ายเนี่ยจะใหญ่มากขึ้นแล้วก็เกาะถนนมากขึ้นคล่องแคล่วแล้วก็ปราดเปรียวมากขึ้น
บริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัด เป็นตัวแทนนำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ Porsche และ Bentley แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ในปีที่ผ่านมามียอดขายรวมทั้งบริษัทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งเป้ายอดขายรวม หนึ่งร้อยหกสิบห้า คันค่ะ demand การซื้อรถใน segment Luxury Car ในประเทศไทยยังมีแนวโน้มเติบโต เพราะคนไทยส่วนใหญ่เริ่มมีกำลังซื้อ มีผู้เล่นหลายเจ้าที่ให้ลูกค้าได้เลือกสรร ส่วนราคาและความแตกต่างของรถนำเข้าอย่างเป็นทางการกับผู้นำเข้าอิสระ ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้ยอดขายของผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการ อาจจะเสียเปรียบ แต่นางปณิชดามองว่ามีลูกค้าส่วนใหญ่มองเรื่องศูนย์บริการและการให้บริการมากกว่า ซึ่งจุดนี้เป็นจุดแข็งของบริษัทค่ะ
จริงๆแล้วปัจจัยก็ที่ที่ที่เป็นห่วงในส่วนของ Luxury Car Import ก็น่าจะเป็นในเรื่องของราคาหรือหลาย ๆ แบรนด์ที่เข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่า แต่ว่าก็ก็อย่างที่เรียนว่าตลาดผู้บริโภคเองดีในตอนนี้ค่ะ อีก สองสาม ปีข้างหน้าก็น่าจะมียอดขายเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
นางสาวปณิชดาบอกว่าลูกค้ามีกำลังซื้อรถยนต์ของบริษัทเดิมมีทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดจากทั้งประเทศ ปัจจุบันบริษัทได้เพิ่ม product ให้มีความหลากหลายทั้งด้านการใช้งานและราคา จนขยายกลุ่มลูกค้าเพิ่มเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปีนี้ เอ เอ เอส Auto Service ใช้งบการตลาดมากกว่าปีที่แล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีแผนเปิดตัวรถยนต์ใหม่อีก สาม รุ่น รวมถึงจัดงานโชว์รถต่างๆ สร้างความรับรู้ให้ลูกค้า ทั้งนี้ยังเพิ่มศูนย์บริการ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส ที่พัฒนาการใช้งบ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท จากเดิมที่มีศูนย์บริการบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต และโชว์รูมในสยามพารากอนค่ะ
จากปอร์เช่ตัวใหม่นะครับไปดูเบลเล่กันบ้างนะครับรถราคาแพงระยิบขนาดนี้นะครับจะมีความน่าสนใจอย่างไรเขาเปิดตัวใหม่ล่าสุดแล้วในไทยครับ
You know well, I'm a chicken fried.
นี่คือโฉมหน้าของนวัตกรรมยานยนต์รุ่นใหม่ The New Continental จี ที Speed จาก Bentley แบรนด์รถยนต์พรีเมียมสุดหรูจากประเทศอังกฤษ ที่ทางบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัดเป็นผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ตั้งเป้ายอดขายปีนี้ที่ สิบห้า คัน เติบโต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความพิเศษของ จี ที Speed รุ่นนี้อยู่ที่รูปลักษณ์ความเป็นสปอร์ตที่โดดเด่นหรูหราทั้งภายในและภายนอก ประสิทธิภาพทรงพลังที่สามารถสร้างกำลังเครื่องยนต์ได้ถึง หกร้อยสิบหก แรงม้า หรือ สี่ร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ประหยัดพลังงานและช่วยลดอัตราการปล่อยมลพิษ ระบบป้องกันการสั่นสะเทือนประสิทธิภาพในการทรงตัวและการยึดเกาะถนน ซึ่งราคาของ The New Continental จี ที Speed จาก Bentley รุ่นนี้อยู่ที่คันละ ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ จุดเด่นที่ เอ เอ เอส บอกว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้อัตราการจำหน่ายเพิ่มขึ้นคือ บริการหลังการขายที่ผู้ซื้อรถกับ เอ เอ เอส จะได้รับประกันจากโรงงานเบลลี่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง พร้อมบริการดูแลและบำรุงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเป็นเวลา ห้า ปี บวกกับราคาที่ถูกปรับให้เหมาะสมจึงทำให้ได้รับความสนใจจากกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนรุ่นใหม่และมีกำลังซื้อมากขึ้นค่ะ
อ๋อ ก็การตลาดของเราเนี่ยก็จะเน้นไปที่เอ่อกลุ่มลูกค้าระดับเอ่อเอ่อพรีเมียมอะนะคะ ก็จะเน้นการตลาดในเรื่องของอ่าการจัดโรดโชว์แล้วก็การจัด Exclusive Test Drive ให้กับกลุ่มเป้าหมายอะค่ะ ค่ะในเรื่องของเอ่อการแข่งขันกับ Grey Market เนี่ยเอ่อสิ่งหนึ่งแน่นอนที่รถที่มาจากผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการเนี่ยได้เปรียบก็คือเรื่องของการบริการหลังการขายอะนะคะเนื่องจากรถเนี่ยเอ่อมีความซับซ้อนนะคะก็ฉะนั้นเนี่ยการดูแลเนี่ยก็ต้องได้รับการดูแลจากเอ่อวิศวกรที่ได้รับการอบรมจากโรงงานเป็นอย่างดีแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยรถยนต์เอ่อที่ มาจากผู้นำเข้าเนี่ยก็ได้รับการ warranty อย่างถูกต้องจากโรงงานนะคะ รวมถึงเอ่อรถของ เอ เอส Auto Service เนี่ยเราก็ยังเอ่อ มีการบริการหลังการขายที่เราให้ Free Maintenance กับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์เบนลี่กับเราเนี่ย ตลอดระยะเวลา ห้า ปีค่ะ
สำหรับรถยนต์เบนลี่ที่จำหน่ายในประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ด รุ่นดังนี้ค่ะ Bentley New Continental จี ที ราคา ยี่สิบจุดเก้า ล้านบาท Bentley New Continental จี ที Convertible ราคา ยี่สิบสองจุดสี่ ล้านบาท Bentley New Continental จี ที วี แปด ราคา สิบแปดจุดเก้า ล้านบาท Bentley New Continental จี ที Convertible วี แปด ราคา สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท Bentley New Continental จี ที Speed ราคา ยี่สิบสอง ล้านบาท Bentley Continental Super Sport Convertible ราคา ยี่สิบหกจุดสี่ ล้านบาท Bentley Mulsanne ราคา สามสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ปัจจุบันภาพรวมการตลาดรถยนต์พรีเมียมของเบนลี่มีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ร้อยละห้า และในส่วนของซูเปอร์พรีเมียมอยู่ที่ร้อยละห้าสิบค่ะ
ทิ้งท้ายรายการไปด้วยภาพยนตร์โฆษณานะครับ เป็นภาพยนตร์เบื้องหลังโฆษณาครับ มีอะไรน่าสนใจอย่างไรบ้างติดตามกันในช่วงท้ายนะครับ วันนี้หมดเวลาของช่วงสนามธุรกิจกับผมระวีโตนทรงแล้ว สวัสดีครับ
ความรู้สึกนะครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของพรีมโนบุครับเรื่องราวที่ได้รับในบทโฆษณานะครับก็จะคล้ายๆกับบทละครก็เป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งนะครับที่มี first impression กับโฟมล้างหน้าแล้วก็ กับอีกคนหนึ่งครับผม ก็การเตรียมพร้อมนะครับก็มีออกกำลังกายครับแล้วก็ไปฝึกเรื่องภาษาญี่ปุ่นมานิดนึงเพราะว่าได้รู้ว่านักแสดงที่จะแสดงด้วยเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นแต่พอมาเจอแล้วเนี่ยเขาเป็นน้องเคนเองครับเป็นน้องที่น่ารักมากๆครับ ซีนที่ผมคิดว่ายากนะครับก็น่าจะเป็นซีนที่ต้องวิ่งตามรถไฟครับเพราะว่ามือนึงต้องถือโฟมล้างหน้าพรีมโนบุครับแล้วก็ต้องท่าสวยด้วยวิ่งแล้วต้องยิ้ม วันนี้ก็พวกเราทำงานกันเร็วมากครับจากหัวลำโพงเนี่ยวิ่งมานี่ก็ถ่ายทำมาบนรถไฟด้วยครับก็รถไฟนี่ก็วิ่งไปวิ่งมาพวกเราตื่นเต้นกับรถไฟมากๆโดยเฉพาะผม ก็ซีนที่ประทับใจนะครับก็น่าจะเป็นซีนที่มีฉากกุ๊กกิ๊กกับนักแสดงชาวญี่ปุ่นนะครับเป็น เอ่ออะไรที่น่ารักดีครับ น้องเขาก็น่ารักดีครับผมเล่นเก่งมากๆเลย ความรู้สึกที่ได้ทดลองใช้โฟมพรีมโนบุนะครับก็รู้สึกว่าเนื้อโฟมเนี่ยละเอียดมากๆครับแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ ก็อยากจะฝากโฆษณาชุดนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายซีรีส์ให้ได้ติดตามกันนะครับ ถ้าใครอยากมีเรื่องประทับใจแบบเคนเนี่ยก็ลองไปใช้พรีมโนบุนะครับ